4 5 แล้วดับ ไปครับ อุ้ย ตัดไม่ดีครับ โอ้โยแคทโยแคทแล้วตัดเข้ามาตรงนี้โอดเสียอันดับครับ เสียอันดับครับโอ้พุ่งขึ้นมาอันดับ2ครับ โอ้โห ออกตัวดีจริงๆครับ โป๊ะลงแปะอะไรนะ เหมือนรุ่นเมื่อกี้นี่ไม่ได้หายใจอีกแล้วนะ เสียบนอกเสียบใน เกิดอะไรขึ้นครับ ใคร ทำไมฮะ มานะอยู่ไหนครับ โอ้ยขวางมาอีกหนึ่งคันครับนี่ โค้งเดียวกันเลยครับกับในรุ่นที่แล้วครับศาสตร์สไตล์ดิฟออกมาอย่างนี้ครับโอ้โหแต่ดูครับทักษะการแก้ปัญหาการแก้อาการรถครับกลับมาต่อได้ครับ และตอนนี้โอยังไง โอยังไง T12 ด้วยโอยังไงโอไม่ยอมโอยอมครับ มาแล้ว มาแล้ว หนึ่งมานะครับคนจริงพิทสตาร์ท แก๊งคนจริงพิทสตาร์ทครับ จริงๆก็ต้องรักษาเวลาตัวเองครับ เลิกแล้วครับโอ้ยเบรกล็อกยาวครับแหมน่าจะถ่ายน้ำหนักมาที่ข้างหน้าเยอะกว่าครับหลังขวานี่เบาครับแต่เบรก ค่อนข้างจะทางตรงและเอียงนิดๆปุ๊บล้อลอยครับพอล้อลอยมันล็อกง่ายครับ สบาย ครับ เบรกล้อล็อกยางไหมก็ไม่เหม็นครับ โอ้โหขนาดนั้นเลยนี่ยืมไปฉีดรถดิฟ อ้าว และตอนนี้ครับ คู่นี้ครับ ชานนท์กับเดชาธรครับ โอ้โห ไล่กันต่อไปยาวๆครับ11รอบ อันดับที่1โอวอตอนนี้ครับโออานนท์ครับอันดับที่2ธนโรจน์อันดับที่3จันเฟื่องประวีนอันดับที่4จารุตครับอันดับที่5เดชาธร อันดับที่6ชานนท์ครับ
ลายเดียวกันเลยนะ18กับ14เนี่ย
เนี่ยครับพอ ลาย ดูแล้วคล้ายๆกันครับ เอาจริงๆก็คือลายเดียวลายนี่คือลาย racing
ครับ
line นะครับ นอกจากลายเดียวกันแล้วรถเหมือนกันด้วยครับ
ไทอา
นะ
ไทอา
ไม่ใช่ครับ Honda นี่น่าจะเป็น CRZ ครับ
อ๋อ CRZ ผู้นำคลาส 4 ครับ ปวินแดงสง่าอันดับ2จารุจรวิเศษอันดับ3เป็น
อาจารย์เฟื่อง
เดชากลผู้อัคราบุตร อันดับ4เป็นชานนท์อันดับ5เป็น เบอร์8 8 อันดับ5ขายเป็ด
มาขายเป็ดครับ
พีทีเป็นไงครับพีที ส่งทุกรุ่น
ไปสบายครับ
เล็กยันใหญ่เลย
โอ้
ยันซุปเปอร์คาร์เลย
มาเต็ม
ต้องบอกว่าทีมนี้ประชาสัมพันธ์แรงมาก
ทีมแม็กกิตอนครับ
แล้วเป็นปั๊มน้ำมันที่มีทั่วทุกอำเภอตำบลเลยนะ เขาก็ขายดังนี้เลยนะขายชาวบ้านเลย เขาสดใสนะปลาปลาปฏินะ
สดครับ เหงือกยังแดงอยู่เลย
ครับ ภาคใต้เชื้อเพลิง
โอ้โหกองเชียร์นี่เชียร์กันมาล้นหลามครับ
เชียร์ใครมั่งล่ะ
โอ้โหให้อ่านจริงๆก็บอมสู้ๆเบบสู้ๆหมายเลข14สู้ๆ18โอแบ็กวันเปลงโปะเบบเบบเบบ จารุต
จารุตนี่กองเชียร์รถคาร์เพียบ นี่ครับ ใช้เบอร์ของไมเคิลฟรีแมน หมายเลข55ที่ผมเห็นเขาแข่งคาร์ดจนไม่มีใครกล้าแข่งด้วยแล้ว
ครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับทักทายเข้ามาครับหลายๆท่านครับ
ครับ
คุณติ๊กคุณฟุก มาชมการแข่งขันกันต่อครับอีก10รอบสนามครับคู่นี้ก็ ใกล้เคียงกับรุ่นที่แล้วครับยังคง อีรุงตุงนางกันครับไม่ยอมปล่อย
แต่คู่1กับ2ก็เรียกว่าไม่กดดันเท่าไหร่
ไม่กดดันเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอ1ดีกว่า ตอนนี้ difference กันอยู่แค่ครึ่งวินาทีครับ 0.432 ระหว่างอานนท์กับธนโรจน์ แล้วติดมาแล้วครับ โอ้ยังไงโอ้นิ่งไว้ครับโอ้นิ่งรักษาลายตัวเองไว้ครับ อย่างที่น้าน้ำบอกครับแหมสองคันนี้นี่ลายเดียวกันเลยครับวิ่ง ลาย racing line ครับสวยงามแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบ ไม่มีหลุดเกิน track limit ครับ
อยู่อันดับที่อะไรเนี่ย อ๋ออันดับ4เหมือนเดิมจารุตนี่เป็นเด็กสร้างของลุงตีนะ
ลุงเฮียตี
ลุงตี
ลุงไงลุงตี
ในสนามคานนี่เขาเรียกลุงตี uncle
อังเคิล
ตี อาทิตย์หน้าจะไปอีกแต่คงไม่ได้ ใช่ SKT พีระ อาทิตย์หน้า
ครับ
เมื่อกี้มีใครเขาคอมเมนต์มาบอกเขาเจอ
ใช่ใช่ใช่
เด็กที่เชียร์จารุตอยู่นะ
อ้าว
แล้ว ยังไงโอ้ย
ยังไงครับ
อันดับ4 5 6ครับ4 5 6 4
โอ้ย
จารุตยังไงโอ้โห
จารถนี่
ยังเอาคืนได้อยู่
เมื่อกี้นี่
แม่
ลูกปืนคอลั่นเลยครับหันทั้งซ้ายหันทั้งขวาใครจะมาทางไหนครับ
นี่แหละครับจากคาดมานี่เบสิกอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ แต่คนละรุ่นก็จริงครับ
ครับ
แต่ว่า overall ครับมันมี overall อยู่ครับ
ซีหมดเลย3คันเนี่ยซีหมดเลยนะ
เอาแล้วขึ้นไปแล้วซีหมดเลยเหรออาจารย์เฟื่อง
คาร์ดเดียวกันครับ อาจารย์เพื่อนโดนแล้วดิ
อาจารย์เฟื่องโดนแล้วครับกำลังหาช่องเอาคืนอยู่ครับ
กำลังจะเอาคืนอยู่ ตอนนี้อันดับ3 4 5อยู่ครับ
อาจารย์เฟื่องนอนน้อยนะฮะตาเหลืองมันเลยนะครับ
นั่นไฟหน้าครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหสลับ
เสียบลายมาโอ้โห
สับดอกสลับลายกัน
เอ้ยมาอีกคันหนึ่ง
บ้าไปแล้วเอา 19มายังไง
โอ้โห
เอาครับ
ปูคอนกรีตมาไง
โอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบจะหน้ากระดานเรียง4ครับตอนนี้แถวตอนเรียง2ไปก่อน
ครับ โอ้โหปูนี่
และ 39นี่อาศัยจังหวะลายนอกแล้วช้อนเข้าในมาก่อนครับ ชานนท์
ชานนท์ใช่ไหม นี่ไงลูกศิษย์ของ
นี่ครับ
รักพงษ์ตุ๋ย
ที่บอกครับตอนนี้นี่ลูกปืนคอนี่ลั่นไปหมดครับ
บางบอน แยกกันอยู่ฮะ
เนี่ยอีลุงตรงนางตอนนี้ครับซ้ายก็จะมาขวาก็จะขึ้น
3 4 5 6ตำแหน่งออนอันดับ4นี่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยกำลังแย่งเนี่ยกลุ่มนี้แย่งชิงอันดับ1 C อยู่
โอ้โห
เนี่ยกลุ่มนี้แยกชิงอันดับ1 C อยู่เอาจารุดล่วงครับจารุดล่วง
ชานนท์ยืดไปหน่อยนึงแล้วครับ ชานนท์ยืดไปหน่อยนึงแล้วอาจารย์เฟื่องกำลังตามไปเฟื่องประวีน
ผู้คอนกรีตครับ
โอ้ยอาจารย์เฟื่องล้นครับ
ลดไหม
เอากลับเข้ามาครับ
เอาไล่อยู่จะเอาคืนเอาปุ๊อยู่ให้ดีนะครับ หมายเลข19ครับ ผู้คอนกรีตจากภูเก็ตครับ เดชาธรผู้อัครบุตร
โอ้โหนี่ครับ
ชานนท์นี่ออกมาอาจารย์เฟื่องยาวคืนอันดับ3มานี้ อาจารย์เฟื่องอันดับ 4อ้าวโอ้
ชานนท์นี่ อันน่าเป็น
โหเว้ย
ได้คนละทีนะครับได้คนละที
มา เอาละชิดขวาไว้เข้าทางตรงเข้าทางตรง เหลือ7รอบเอาละครับมาดูอันดับ3 4 5ดีกว่า1 2ก็ถึงนิ่งๆอยู่
ใช่ครับโอ้โหตอนนี้นี่สี่คันนี้อีรุงตุงนางครับ
เอ๊ะแต่เขาไม่นิ่งนะ1กับ2ห่างกันไม่ถึงวินะ
ครึ่งวินาทีเท่าเดิมครับ แต่รักษาลายไว้อย่างดีครับโดยเจ้าโออานนท์ครับ
ดีเซลเทอร์โบมาสด้า2กับกลุ่มนี้นี่ 1,500 1,600 เท่านั้น
โอ้โหชานนท์ยืดยาวเลยครับนี่กลับมาที่คู่1กับ2ครับ
1,600 ทั้งคู่
อานนท์กับธนโรจน์
compact รถตูดตัด ท้ายแหว่งหัวยาว
หน้ายิ้มเพิ่มให้
ไม่
<laughs> โอเค นี่ครับ โอ้อานนท์นั้นเก๋าครับ
เพราะว่านนท์บอกว่าก็ไปพลาดท่าที่สนามบางแสน
ทำไมครับ
คะแนนเก็บก็เลยน้อยลงแต่ถ้าเขาจบที่หนึ่งแล้วก็คนที่มีคะแนนไล่กันมาเนี่ยเดี๋ยวอันดับสัก 4-5 นี่โอกาสจะได้สักหนึ่ง point goal
ลอยลำ
ครับ ก็ยังไม่แน่นะฮะยังไม่จบเนี่ย แต่ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งจะยืนโพเดียมอีกทีนึง รหัสหมายแรกเดิมครับ18
ดูครับ รักษาลายตัวเองไว้แล้วสองคันนี้วิ่งลายเดียวกันครับแซงลำบาก ถ้าไม่มีการผิดพลาดเกิดขึ้น
อีก7 รอบก็ยังวัดไม่ได้
ก็ครึ่งทางครับอีกครึ่งทาง
คู่นี้ก็ต้องวัดกันยันรอบสุดท้าย
ล้อกลมๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
ยันพื้นที่สุดท้าย12ขวาแลกกันเข้าธงอะ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยนะ แต่ม้วนไส้ในก็รู้สึกว่าต่างคนก็ทำดีทั้งคู่เลยนะ
ก็ตอนนี้ครับ แกป ความห่างในคงที่ครับ 0.5 ครึ่งวินาที กลับมาที่กวนนี้ครับ ชานนท์นั้น หนีไปก่อนแล้วครับ
ตอนนี้กวนนี้จารุตก็ขยับขึ้นมา ไปหลับ5อยู่หน้ากเดชพล แต่ก็จะเป็นเรื่องราวของอันดับ3อันดับ4ของในรุ่นคลาส C ชานนท์นี่ขึ้นมาอันดับ1เลยนะตอนนี้ เมื่อกี้แลกวัดกับอาจารย์เฟื่อง
ในรุ่นนะ ในรุ่นนะครับ
คลาส C อาจารย์เฟื่องสู้หน่อยครับโอ้แกมาโหใครมาที่บอกตากันเหลืองหรือว่าไม่ได้นอน อาจารย์เฟื่องนี่ก็ไปวิ่งฝุ่นงานผมก็ได้ถ้วยไปใบ แต่รถพังไปคัน
โอ้โหแม่แล้วมาชวนผมไป เนี่ยน้าเนี่ย
พังเครื่องพัง ก็เรียกว่าแกกดเต็มที่
ที่อือหือนี่ไม่ใช่อะไรครับ55นี่เมื่อกี้ปิวแบบว่าเทลสไลด์มาเลยครับ50
อ้าวถึงตูดอาจารย์เฟื่องแล้ว
เอาอีกแล้วอาจารย์เฟื่อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอาจารย์เฟื่องบอกให้มีความสุขมั่งได้ไหม
เนี่ยฮะดอกปิวเทลสไลด์มาเมื่อกี้นี่ได้ระยะเข้ามาเลยครับ
ข้างหน้าก็จะต้องไล่ข้างหลังก็มากดดันอีกแล้ว โอ้โหหลุดออกไปแล้วครับ ภูคอนกรีต ฉายาเขาฮะ ในหัวภู
ในหัวภูเก็ตครับ
เขาอยู่ที่บ้านที่ภูเก็ตเขาขับรถไปกินติ่มซำขับอะไรมาคนนี้
โอ้ ค่าน้ำมันนี่จะแพงกว่าค่าติ่มซำอีกครับ
ครับ เขาแข่งอยู่นี่รายการนี้นะ3 รุ่น 3 ทีมเลยนะ เป็นมาซุปเปอร์คาร์ทีมแล้วนะ
อือฮึ โอ้ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
โอ้ยเขาแข็งแรง
ฟิตร่างกายมาดีครับ
ตอนแรกเขาจะเอาพื้นที่ที่โรงงานคอนกรีตเขาเนี่ยทำสนามแข่ง drift
โอ้ อุ้ยน่าไป
เสียไหมให้
น่าไปน่าไป เสียไม่ให้นะฮะ เสียดายครับเนี่ย drift กันให้ลั่นภูเก็ตเลย
เขาเป็นโรงงานทำคอนกรีต
ครับ
เสาไฟฟ้าตอหม้ออะไรพวกนี้ครับ เขาเป็นเพื่อนรักกับเสี่ยหวด
คนดูเราน่ารักครับช่วยกันตอบคำถามครับมีถามว่า
ผิวชาติขนส่งภูเก็ต ว่าไง
เราสามารถเอารถบางลายรถที่เร็วกว่าในกรณีทางตรงได้ด้วยเหรอครับ จริงๆมันก็จะเร็วกว่ากันนิดนึงครับถ้าใช้คำว่ารถที่เร็วกว่านี่มันจะฟังดูแปลกๆครับแต่ว่าในตำแหน่งที่เราเป็นผู้นำอยู่เราก็สามารถเลือกลายได้ก่อนนะครับแล้วก็ไปบังเนี่ยโยกไปบังได้หนึ่งครั้ง
คือจริงๆแล้วสุดท้ายคือซ้ายทีขวาทีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ถ้ามาเบิ้ลอีกทีโดน
ถ้าโยกโดดแบบมุด street นี่ไม่ได้ครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนั้นไม่ได้ครับผิดกติกา
อย่างนั้นเขาเรียกว่าเปิดร้านตัดผมนะ
ผิดมารยาททำไมฮะ
กันฮะกันเขากันหนวด
โอ้โหลึกเลยครับ
มีดปาดแน่นอน
กันซ้ายกันขวากันซ้ายกันขวานะครับ
นะครับ ยัง
หลายๆคนก็เข้ามาช่วยตอบครับแต่ว่า
ไม่เลิก ยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิก อาจารย์เฟื่องบอกเฮ้ยอย่ากดดันมากนะ โอ้โห
หลายๆคนก็เข้ามาช่วยตอบคำถามให้ก็ขอบคุณครับ
อาจารย์เพิ่งบอกว่า รุ่นอาจารย์ รุ่นอาจารย์รุ่นอาจารย์ 1 กับ 2ยังคงเดิมครับแต่ว่าระยะชิดเริ่ม
น่าจะเหลือสัก
เยอะขึ้น
0.4 0.3 นะ ระหว่างอันดับ 1 อันดับ 2 ครับลองดูครับผ่านเส้นสตาร์ทก็จะรู้ครับ ปึ๊บปึ๊บ
0.3
0.3 ครับ
เมื่อกี้รอบเมื่อกี้ 0.9 รอบนี้เข้ามาชิดหน่อย
นะเมื่อกี้ 0.9 ครับ
จะไหวไหมเนี่ยเล็ก4 รอบโอ้โหความต้านทาน แต่ก็เป็นอย่างว่านะครับธนโรจน์นี่ครับ ฝีไม้ลายมือนี่พัฒนาขึ้นมาเห็นได้เยอะมากตอนอยู่ RMI อยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้มาอยู่ในทีมใหม่
ที่ใหม่
วายกันแล้ว
YK Motorsport by Sunoco
ครับโซโนโก้นี่ก็เป็น
ก็เรียกว่าต้นสังกัดจริงๆก็ต้นสังกัดเดิมครับ
ครับ ผมเห็นตัวนี้มานานแล้ว
ครับ ใช่ครับ สวยนะ
สวย อ่ะยังอยู่ โอแว็กวัน อย่างนี้นี่โอ จะแชมป์ประจำปีนี้ผม เพราะรถไม่มีรถละเลย
ไม่มีครับไปแล้วต้องไปเต็มครับ
เฮิบขวาอ้าวโดนเลย
โอ้ยเฮ้ย ยังครับโค้งซ้ายยังไงโดนหรือเปล่าโดนครับโอ้โหอาศัยจังหวะเมื่อกี้ขึ้นมาสวยครับ
โดนเด็ดโดน ขึ้นเป็นลำขนาดนั้น
ขึ้นมาสวยครับ
ครับ
อ้าว
โอ้เกิดอะไรขึ้นมีปัญหาเรื่องเครื่องแล้วเหรอ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่าทำไมอยู่ๆขึ้นพรวดครับ
อ๋อ
อาการลักษณะเหมือนต้องหักหลบโดดออกมาครับไม่งั้นชนเพราะว่า
เหมือนสนามที่แล้วที่นี่เหรอ
เหมือนกับว่าอยู่ๆนั้นโออานนท์นั้น speed drop ไปเฉยๆครับ ในขณะที่ธนโรจน์นั้นก็ตามมาดีๆครับอยู่ๆ speed ของโอ drop ปุ๊บต้องโดดออกเลยครับไม่งั้นชนท้ายครับ
เอาโห ใช่
เกียร์มีปัญหาหรือเปล่าเอาแล้วทีมงานแว็กวันครับ
ยุ่งเลยครับยุ่งเลย ยุ่งเลยครับตอนนี้แปะลงโป๊ะงงแล้วครับ ทำยังไงเอ่ยเกิดอะไรขึ้น
แล้วขึ้นมาเป็นผู้นำเลยครับ
ล่วงมาเฉยๆนะความเร็ว
อะไรนะฮะ
ล่วงในโค้งนี่โดนทันทีเลย
มัน
แต่ไวนะไวนะต้องบอกว่าไวมากนะธนโรจน์เนี่ย
ไวมากครับ หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุครับ
ธนโรจน์นี่ปั๊บปัดบิดขวาเลยนะ
ไม่งั้นนี่ คดีพลิกเลยนะ
ครับ
ถ้าหลบไม่ทันแล้วกลายเป็นชนท้ายโอแล้วโอหมุนนี่คดีพลิกเลยนะ
ถือว่าทนายเก่งนะ
ไม่ใช่ครับ เกือบไปเข้ารายการทีวีแล้ว
เอาละตอนนี้ปัญหาอย่างเดียวเนี่ยนะ
มาแล้วครับตอนนี้
ทิ้งอันดับ3อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวโอ้ไม่เยอะนั่นแหละนะ
แล้ว 3เป็นชานนท์ครับนี่ครับในจอภาพมานี่แล้วครับ
เล่นไปนะ นี่มาแล้วนี่ อีก3รอบเนี่ยจะคาดไหวไหม
โอ้
อานนท์ประกบขึ้นมาแล้ว
โห ถ้าอีก3รอบนี่ไม่ได้พะวงแค่ อันดับที่3แล้วครับ4กับ5นั้นเขาก็อีลุงตังนังกันอยู่ครับระหว่างอาจารย์เฟื่องกับจารุตครับ
เขาก็ไล่กันมา
อันนี้ชานนท์มานี่ครับ
ตอนนี้มานี่ฮะ ชานนท์กำลังเห็นท้ายแล้ว
เอ๊ะ
เห็นท้ายพี่โอแล้ว
ทำไมรถพี่โอ๋คันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะ
อ้าว หมายเลข57ธงดำครับ
ไม่ใช่ครับหมายเลข57เข้าพิษหรือเปล่าครับ57 Black Flag ครับเรียกแล้วครับ เตือนในเรื่องของ track limit มาสักพักแล้วครับ
ครับ
มาดูกันต่อ เหลืออีก3รอบสนามด้วยกันครับ
9:55 นาทีครับ ซุปเปอร์ปิกอัพนะครับปากทางที่จะเปิดนะครับ Thailand Super Pickup ครับเตรียมพร้อมนะครับ
ประชาสัมพันธ์เลยครับรุ่นต่อไปแฟนๆรถกระบะแฟนๆดีเซล พลาดไม่ได้ครับ
ดาวเทียมร่วงครับ ตอนนี้ดาวเทียมร่วงกลับมาแล้วครับ ก็ดาวเทียมร่วงภาพหายไป โอ้โหระยะเริ่มใกล้ขึ้นมาครับ
ใคร
โอ้จะประคองอันดับ2ต่อไปได้หรือไม่
เรา โอ้นี่เกียร์น่าจะหายไป1เกียร์ครับ
จะต้องขยี้ให้สุดยันรับธงหรือเปล่า ชานนท์เห็นเข้ามาใกล้ทุกทีทีเริ่มมีกำลังใจ
เกียร์
เริ่มมีสภาวะเอ๊ะถ้าแซงพี่โอได้นี่
หล่อเลย
จบเข้าไปรับธงมาลุกนี่อาจารย์ตุ๋ยคงโดดกอดหอมแก้มพับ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 ซ้ายขวา
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ มีบอกว่าเลิกเชียร์เบบแล้วครับสาวๆเชียร์เยอะแล้วครับ
อ๋อใช่
เอามีอิจฉาด้วยครับ
จะเบบเนี่ยเหรอ
ครับผม
โอ้ติดเลยติดเลยอย่างนี้โดนแน่โอ้
มี อ้าวมีคุณจูนบอกว่าให้คางชื่อธนาโรจน์หน่อยค่ะอันนี้เราไม่ใช่ดีเจนะครับใครจะคางก็ช่วยกันหน่อยครับ อันดับที่1ครับยังคงเป็นเบบธนาโรจน์ครับอันดับที่2เนาะตอนนี้ครับยังเป็นอานนท์อยู่ครับแต่อานนท์นั้น ลำบากแล้วครับ อานนท์นั้นมีชานนท์เข้ามาแล้วครับ
ครับ มาสิ
ชานนท์นี่ติดเข้ามาเรื่อยๆครับ
สองนน อากับชา อานี่น้องพ่อชานี่ไม่มีความรู้สึกใช่ไหม ถ้าเปรียบเทียบตัวเดียว
อานี่ภาษาอังกฤษครับ ชานี่เป็นเครื่องดื่ม เหลืออีก2รอบสนามครับ ที่1น่ะธนโรจน์แน่ๆแล้วครับและที่2นี่ยังไม่แน่ครับธนโรจน์นี่รับ final lap แล้ว
สบายไปเลย
โอ้ต้องหนีอีก1รอบครับ
โอ้โหเหนื่อยอีกหน่อย
โอ้ต้องหนีอีก1รอบ และเขาติดมาแล้วชานนท์ติดท้ายมาแล้วครับ
แต่ผมว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะถ้าโอยังเดินแล้วก็ต่อสู้ยังจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยนะผมว่าชานนท์นี่รอจังหวะแต่ว่า ชานนท์ก็คิดว่าอาจจะไม่ยอมทำร้ายจิตใจรุ่นพี่นะ
เชื่อผมไหม
เพราะว่าขณะนี้ก็ถือว่าผู้นำซีแล้วนี่
เชื่อผมไหม
ทำไมนะ
แซงได้เมื่อไหร่แซงทันที
ทันทีเลยอ่ะ
ครับผม
อ๋อไม่มีรถถังไม่มีมาให้อวยชัยกันเหรอ
ไม่มีฮะ ก็คงจะตอบว่าเอาใส่หมวกแล้วผมจำพี่ไม่ได้
อ๋อเหรอขอโทษด้วยพี่
มองไม่เห็นหน้านั่นไง
มุดมาไม่ได้เปล่าวะ โอ้โหยังไม่ทันจบเลยมุดซ้ายอ่ะยังไม่ได้
เปิดแล้วครับ
แม่ อ๋อเอ้ยเอานี่โอ้ใช้ความเป็นปลา ใช้ความเก๋า
ใช้ความเก่าครับ นี่เริ่มแยบครับ
ครับ
นี่ยับขวาก่อน1นาทีครับ
ฟุตเวิร์กขึ้นไปพื้นที่พอไหม
ยับขวาก่อนดูทรงนิดนึงครับและตรงนี้ครับเคยเป็นจุดที่โอ้นั้น
อ้าว ยาง
speed drop ไปครับแล้วก็เสียตำแหน่งให้กับธนโรจน์ เอาแล้ว เอาขอโทษครับผมไม่รู้ว่าเป็นพี่
อ้าว
อ้าวแล้วเลี้ยวไม่เข้าเองด้วยครับเลยต้องบานหลีกเลี่ยงการชนกันไปทั้งคู่ครับ
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว มาโดนทันทีเลย
อานนท์ก็ต้องบานออกเหมือนกันครับเมื่อกี้เพราะว่าโอนั้นยังเลี้ยวเข้ามาแล้วเหวี่ยงออก
ครับ
ยังเลี้ยวไม่เข้าครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วชานนท์ก็แซงขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับ โอเอาคืนโอเอาคืน
ไม่ได้มั้ง
โอเอาคืนครับโอบอกเอ้ยพี่เอง
เดี๋ยวจะโชว์เหนือ
ครับ
โชว์เชียงใหม่หน่อย ไม่ได้โอ้ที่ไม่พอ
โอ้โห
ที่ไม่พอ
นี่อยู่ในช่วงจังหวะเกียร์ที่ใช่ของโอครับโอเอาคืนแล้ว
พยายามขึ้นขวาขึ้นขวา ออกซ้าย
โอบอกชานนท์นี่พี่เอง ชานนท์เอ้าพี่เองเหรอครับ
ขอโทษ
แหมขอโทษครับขออีกสักทีได้ไหมนี่ขอตรงนี้อีกสักที
ไม่ได้แล้วครับมา1
แหม
2มาดูครับเป็นไงเป็นไงเป็นยังไงเอายังไง้เอายังไงเรียบร้อยอย่างนี้แน่นอนเสร็จโอครับมาแห่โอ้ย
โอ
แม่อ้าวเป็นไงครับอาจารย์เพื่องผม อาจารย์เพื่องจบที่อันดับ4ครับ อันดับ5เป็นอ้อปุ๊คอนกรีตครับ
นี่ครับเจ้าสำนัก
ห้าออน
YK ครับ
แม่
เจ้า
ดีใจเลย
โยครับ
สำเร็จแล้วคันนี้มันได้แชมป์มาปีแรกอ่ะ นี่ครับธนโรจน์ให้ใครยังไงนะ เนี่ยเหรอ
นี่ครับเข้าใจกันหรือยังครับว่าทำไมสาวๆเชียร์เยอะแล้ว ดูหน้าตาครับ
นี่
อันดับตามนี้ครับอันดับที่1ครับธนโรจน์ธนาสิทธิ์นิธิเกตครับ อันดับที่2ครับอานนท์รอดประเสริฐอันดับที่3ชานนท์อัศวะแสงสิทธิ์ครับอันดับที่4ปวีนแดงสง่าอันดับที่5เดชาธร
ครับ
อันดับที่6จารุตครับอันดับที่7ธนภูรเชษฐ์ครับ
ครับอีก 5 นาทีปากทางพี่จะเปิดนะครับ
แล้วก็ ครับ
Thailand Super Pick Up
อันดับที่ 8ลาเฟลครับอันดับที่9ณัฐวุฒิอันดับที่10มานะลองของอันดับที่11อัธนี
ครับ
อีกสักครู่ครับกับรุ่นของ Thailand Super Pickup ในช่วงนี้ชมไฮไลท์การแข่งขันของในรุ่น Thailand Super Compact กันครับ